ดูทั้งหมด
ว้าที่พอเล่นยูทูปเตะ เฮ็ดฮอดตอนไหนแล้วพอตอนนี้เฮา
แต่แต่ดูทั้งหมดอยู่เมืองใดโอ้โห
แม่น แต่ดูทั้งหมด
ดูทั้งหมดนี่เอานี่เออ
เออเอานั่นล่ะคอยไปแล้วพอเออนั่นนี่ขึ้นมาแล้วล้วนล้วนล้วนสิปล่อยตัวใดพอบาดนี้
เออ
สิปล่อยตัวใดเอาครับผู้เฒ่ายูทูบครับบ่ธรรมดา
แต่ทั้งหมดมัน
ไปตามข้อที่เจ้าเขียนนั่นน่ะ
ที่พอคอย ตามหัวข้อที่เขียนไว้
เขียนก่อนล่ำมันคือฟอง
ครับ ครับเขียนก่อนล่ำปองอ่าพุ่นล่ะครับออก ไอโฟนสิบหกพุ่นเด้ บ่ธรรมดาแต่ว่าบ่แม่นของเรา <laughs> ส่วนผู้สอนครับยังทึ่งใจดีทึ่งใจหายเป็นตาย่าน
ได้ให้แล้วเว้ย
ใจหายแล้วมื้อนี้มานะ
ปล่อยหาคลิปแล้วยังมาอันเก่าอีกอยู่
เออ บ่ ครับมื้อนี้อยู่บ้านพี่ขูครับ
มันยังยังว่ายังมาหลายแต่มันยังมาอีก
อยู่บ้านพี่ขู
ครับผมครับผม
คนรอ รถคันนี้ครับรถคันนี้เด้อครับรับพาล่าครับพาล่าสามหมื่น
สามหมื่นบาทมาเอาด้วย
พาล่าพาล่าสามหมื่น สนใจติดต่อได้เด้อครับพี่น้องครับทะเบียนครบ
ทะเบียนครบไม่ขาด
ขาด เรียนไปเจ้าสิฮอดใสฮอดแท้ฮอดบ้านนี่ฮอดแท้
ฮอด
ว่าแต่มีน้ำมัน เบรกให้จังไดพี่ลากล้อเอาติ
ดีดีดีอยู่
อืมครับ
แต่ว่าเขาได้หาไอ้ซี่เกียร์
ว่าคันได้แล้วตอนนี้ว่าคันได้แล้ว
อืม ครับเนี่ยเรามีสองคัน
เกียร์หามันไม่ได้มันรูด
ว่าใส่แล้ว
อืม
แต่ดูทั้งหมด
อ่าโอ้ยนี่
มันมีได้ไปเอาต่อ
ป้าเราตำหูย่างดีเลยดีครับ
เอา ก็ยังมาหาคู่ตัว
โอ้แน่นอนครับ
คอยกับ
เสียบได้กันบ่ของมีบ่
นี่บ้าน
เจ้าว่าสายมันนั่นน่ะ
ขามสะพานโอ้ย
โอ้ยมาเห็นงานจังเลย
แล้วเลย
เอา
แอนดรอยแอนแอนดี้ข่อยบ่มันใส่บ่ได้เลยล่ะ
บ่ แล้วเลยไอ้พวก
แม่หยังยี่พอขาดหยังบ้านนี่
เอาแนวชาร์จแบตเตอรี่มาดูมายืมดู
โอ้ยน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะลูกหาให้กันมัน
ไอโฟนบ่มีหรอกป้า อันมันเนี่ยต้องตรวจสอบเนี่ย
เออใจเย็นเย็นพอใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอ้ยลูกมีบ่เนาะบ้านนี้เนาะ
แบตก้อนเดียวนี่ไหม
นี่พอชาร์จเลยเอ
ไปบ่มีแล้วมันมีแต่สาย
อ บัตรปลักไฟบ่มีเด้พอ
เอามาไม่เอา
เสียพูดดัก
โอ้
เอา ผู้เฒ่าเฟซบุ๊ก
ได้บ่เนาะคลิปก่อนลำหมด
ได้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 เนาะพอเนาะเอาปล่อยเราเฮ็ดไปครับพี่น้องครับ